ตอนนี้ก็กำลังแห,ห้สีพายไปถึงพามไซน์นะพี่น้องเนาะนี่เนาะ สวัยดีทุกๆคนเนาะน,นี้ก็คือขบวนสีพายเหือส่วงอยู่อ่ามืองงาของเขาเนาะตอนนี้เนาะมาเต้าโฮมกันอยู่อ่าจุดโฮงหม,มอเนาะตอนนี้เนะาะเอาผ้าเบ่งแต่ละสีพายเด้อยพี่น้องได้นี่ก็ เข้านากินนั่นติ <laughs> ตอนนี S <S mm ้ก hmm. co ็กำลังแห่สีพายไปถึงพามไซนะพี่น้องเนาะนี้เนาะ

ไ,ไปนะี่แเอไ้ส็จจดนะจิตนึง่งเลย กับเท้าตอนนี้ก็กำลังทยอยไปอ่าซู ใส่เนาะพี่น้องเนาะ ายกเขนประธานแขปรานตะกแขกเชกแฟนจากด้านอกขึ้นสู่ความใจเพราะว่าสถานที่แห่งนี้ทีมงานกำลังทิ้งเนื้อบรรยากาศสอบนี้ เอาเห็นแต่ละทีมก็ถือว่ามีความพร้อมสูงสุดมื้อนี้เนาะตอนนี้กกําลังเต้าหมกันอยู่ที่ผามไสเนาะพี่น้องเนาะ

ເນາະບູກົນເນ s ະນາງໃຈທີ່ໃ a o າໃສຮုံးໃສກ

ตอนนี้สีพายแต่ละทีมกำลังเกี่ยมตัวลงเหื่อนอา <ST ion ing> น้ำมาแล้วนี่เขาลงน้ำมาแล้วนี่ตอนนี้ก็บพายเฮียมาล่องลงมาแล้วเนาะอันนี้เป็นเฮียของเจ okay. ้าภาพในเมืองงานนะตอนนี้เนาะพี่น้องเอาไว้เาแต่ละทีมเด้อ ไปบ่งคล้ายเย็นกลับมาเลยนงาเดี๋ยวนี้ยับจอมัแล้ว่อนนึงงานเน่ยเจ้าภาพ่างง่ออะไรก่อนเยน่เไม่่เไม่นไมได้่อไเหมือนัเื่อนู่านีเืน พี่อยู่นอกพี่เอาตอามพวกมาบฏิเวณห้ามเจ้ิญตรกูยังตอนนี้ก็พายเฮียร่องลองมาแล้วเนาะแต่ละลำแต่ละลำพี่น้องเลย